รองเท้าวิเศษกับเจ้าสุนัขน้อยโคล่า โคล่าเป็นสุนัขเฝ้าบ้านที่มีนิสัยหวงของเป็นที่สุด และนิสัยของโคล่าก็ดื้อเป็นที่สุดเหมือนกัน แต่แปลกตรงที่ว่าโคล่าไม่ค่อยชอบรองเท้าสักเท่าไหร่ ไม่ว่ารองเท้าชนิดไหน โคล่าก็ไม่ถูกชะตาด้วย จนเจ้านายของโคล่าต้องหาตู้มาเก็บรองเท้าให้มิดชิดเลย ลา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  วันนี้อากาศดีจริงๆ ว่าแต่ว่าวันนี้เจ้านายไปไหนกันหมดนะ เฮ้ย ไปทักทายเจ้าไก่น้อยดีกว่า สวัสดี เจ้าไก่น้อย วันนี้เจ้าจะไปเที่ยวไหนหรอ วันนี้ฉันว่าฉันจะไปหาแมลง แถวหนองน้ำหลังบ้านนี่ละจ้า ให้ฉันไปด้วยไหม โธ่ เจ้าโคล่า เจ้ามีหน้าที่เฝ้าบ้าน เจ้าก็เฝ้าไปเถอะ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรหาย เดี๋ยวเจ้าก็จะโดนทำโทษอีกแหละ แม่แม่ ข้าก็แค่อยากจะไปด้วย แป๊บเดียวเอง เดี๋ยวก็กลับมา เจ้าไม่ต้องไปหรอกดีที่สุด ก็ข้าอยากไปนี่นา ข้าขอไปด้วยนะ ไปส่งเจ้าแล้วข้าก็กลับ อย่าเลย เจ้าไปกับข้าเมื่อไหร่นะ เพื่อนๆของข้าก็ตกใจเจ้าตลอดแหละ เพราะเจ้าชอบวิ่งไล่พวกเขาด้วย <laughs> ก็แค่หยอกนิดหน่อยเอง แต่เพื่อนของข้าก็กลัวเจ้าจริงๆนี่นา ยิ่งช่วงนี้มีข่าวว่ามีสุนัขมากินไก่ไปหลายตัวแล้วด้วย เออ ข้าไม่ไปแล้วก็ได้ เจ้าดูแลตัวเองด้วยล่ะ ระวังเจ้าพวกสุนัขเกเรพวกนั้นด้วย ไม่ต้องห่วงข้าหรอก ข้าแค่ไปหลังบ้านนี่เอง พวกนั้นมันไม่กล้าเข้ามาหรอก และทั้งสองก็ได้แยกย้ายกันไปตามทางของแต่ละคน ระหว่างที่โคล่าคุยกับเจ้าไก่น้อยเสร็จแล้ว ก็กลับมายังหน้าบ้าน เขาก็ได้เห็นว่ามีคู่อริของเขา ก็คือเจ้ารองเท้า ซึ่งเป็นรองเท้าของเจ้านายของเขานั่นเอง เพราะว่าเจ้านายเขารีบเข้าบ้านอย่างรวดเร็ว รองเท้า นั่นรองเท้าของใคร เจ้ามานี่เสียดีๆ มาให้ข้ากัดเสียดี เจ้ารองเท้า อย่าทำอะไรข้าเลย เจ้าสุนัขผู้ใจดี เจ้าไม่ต้องมาชมข้าหรอก ข้าไม่ชอบรองเท้าอยู่ด้วย โธ่ ได้โปรดเถอะ ไม่ว่ารองเท้าจะขอร้องอย่างไร โคล่าก็ไม่สนใจ โธ่ได้โปรดเถอะ ไม่ว่ารองเท้าจะขอร้องอย่างไร โคล่าก็ได้นำรองเท้าไปกัดเล่นจนขาดอยู่ดี พอเจ้านายรู้เข้า เขาจึงทำโทษ โดยการขังไว้เป็นเวลาหนึ่งอาทิตย์ เพราะโคล่ากัดรองเท้าของเขาบ่อยมาก บ่อยจนไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว จนกระทั่งวันหนึ่งได้มีเพื่อนของโคล่ามาหา และพารองเท้ามาด้วย รองเท้าในที่นั้นก็คือรองเท้าวิเศษ ที่เขาจะมาทำให้โคล่าเปลี่ยนจากการกัดรองเท้า มาเป็นรักและห่วงรองเท้าแทน ยังไงโคล่า ได้ข่าวว่ากัดรองเท้าแล้วโดนทำโทษเหรอ ก็ใช่นะสิ ข้าไม่รู้เหมือนกันว่าข้าเป็นอะไร ทำไมข้าเห็นรองเท้าแล้วถึงอยากจะกัด อ้าว เจ้าไม่ได้อยากจะกัดหรอกเหรอ รองเท้าของเจ้านายข้านะ ข้าไม่อยากกัดหรอก แต่มันก็เผลอใจไปกัดทุกที ข้ามีวิธีช่วยเจ้า นี่เจ้ารองเท้า เจ้ามาได้ยังไง ข้าเจอเจ้ารองเท้าอยู่กลางถนนน่ะ เห็นเขาบอกว่าเขาอยากรู้จักกับเจ้า ข้าก็เลยพามาด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า มาเลย มาให้ข้ากัดเสียดีๆ ถ้าเจ้าจับข้าได้ ข้าจะให้เจ้ากัดนะ โคล่ากระโดดจะกัดรองเท้า แต่รองเท้าก็อ้าปากงับเจ้าโคล่าแทน มาเลย โอ๊ย เจ็บเจ็บ ปล่อยข้าเดี๋ยวนี้นะ ข้าไม่ปล่อยเจ้าหรอก ข้าจะกัดเจ้าแบบนี้แหละ จนกว่าเจ้าจะเปลี่ยนใจมารักข้า ข้าไม่ยอมรักเจ้าหรอก พวกเจ้ามันพวกรองเท้า ถ้าเช่นนั้น ข้าก็จะกัดเจ้าอยู่อย่างนี้แหละ โอเค โอเค งั้นข้าจะไม่กัดรองเท้าแล้วก็ได้ ได้ เจ้ารับปากข้าแล้วนะ แล้วรองเท้าวิเศษก็ได้ปล่อยเจ้าโคล่า แต่เจ้าโคล่าก็ยังไม่สำนึก เจ้าโคล่าคิดในใจว่า ถ้าหากเจ้ารองเท้าวิเศษเผลอเมื่อไหร่ เขาจะเข้าไปกัดเลย และก็ได้จังหวะที่รองเท้าวิเศษนอนหลับ โคล่าก็ได้กระโดดเข้าไปกัดรองเท้าวิเศษ แต่ว่ารองเท้าวิเศษนั้นหายตัวได้ นี่แน่ เอ้า ตายแล้ว เจ้ารองเท้าวิเศษหายไปไหนเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่า เจ้าหาข้าให้เจอสิ เจ้าอยู่ไหน เจ้าออกมานะ เจ้ารองเท้า เจ้ารับปากกับข้าไว้อย่างไร เจ้าโคล่า โอ้ย ข้าเจ็บ แล้วรองเท้าวิเศษก็ได้กระโดดกัดเจ้าโคล่าอยู่เหมือนเดิม ปล่อยข้านะ ข้าเจ็บ เจ้ารองเท้า ข้าไม่ปล่อยเจ้าหรอก ต่อไปนี้ข้าจะกัดเจ้าอยู่อย่างนี้ จนกว่าเจ้าจะปรับเปลี่ยนนิสัยจริงๆของเจ้าเสียที จากนั้นรองเท้าวิเศษก็ได้กัดเจ้าโคล่าอยู่เช่นนั้น วันแล้ววันเล่า เวลาผ่านไปเป็นเดือนๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง เจ้านายได้ลืมเก็บรองเท้าอีก โคล่าก้มมองและก็นอนเฝ้ารองเท้า โดยที่ไม่กัดเลย รองเท้าวิเศษเห็นเช่นนั้นแล้ว จึงอดคุยกับโคล่าไม่ได้ อ้าว โคล่า มีรองเท้าอยู่ที่นั่น เจ้าไม่สนใจแล้วหรือ ข้าไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมข้าถึงเปลี่ยนใจ เดี๋ยวนี้ข้าไม่รังเกียจรองเท้า และข้ามีความรู้สึกรักและห่วงใยมากกว่า เอ๊ะ ทำไมน้อเจ้าโคล่าของเราถึงเปลี่ยนไป ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน คงเป็นเพราะเจ้านั่นแหละ เจ้าทำให้ข้ามีความรู้สึกรัก และห่วงใยรองเท้าแทน ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าว่านะ มันอยู่ที่ใจของเจ้าต่างหาก เพราะเจ้าเปลี่ยนความคิดและก็เปลี่ยนใจตัวเองได้ เช่นนั้นต่อไปนี้ เจ้าก็คงจะกลับตัวแล้วสินะ ต่อจากนี้ไปก็หมดเวลาของข้าแล้วล่ะ ข้าคงต้องไปแล้ว อ้าว แล้วเจ้าจะไปไหนล่ะ เจ้ารองเท้า ข้าก็จะไปที่ที่ข้ามายังไงล่ะ ที่ไหนล่ะ ข้าจะได้ไปส่งเจ้า วันไหนที่ข้าคิดถึงเจ้า ข้าก็จะได้ไปเที่ยวหาไง เจ้าไปหาข้าไม่เจอหรอก ถ้าเจ้าคิดถึงข้าเมื่อไหร่ ข้าจะมาหาเจ้าเอง เช่นนั้นก็ได้ เจ้ารองเท้า แล้วรองเท้าวิเศษก็หายไปต่อหน้าเจ้าโคล่า ทำให้โคล่าตกใจ และทำให้เขาไม่กล้าผิดคำสัญญา กับรองเท้าวิเศษ และใจของเขาก็มีแต่ความรัก ความห่วงใย และห่วงข้าวของมากขึ้น พอเจ้านายเห็นว่า โคล่าไม่กัดรองเท้าแล้ว เขาจึงลองใจ และเอารองเท้าไว้นอกตู้อยู่หลายคู่เลยทีเดียว แต่ว่าเจ้าโคล่ากลับนอนเฝ้าและไม่กัดรองเท้า แถมไม่ให้ใครเข้าใกล้รองเท้าของเจ้านายของเขาอีกต่างหาก และโคล่าก็ได้รับรางวัล และคำชมเชยจากเจ้านายเขาตลอดมา จึงทำให้โคล่ามีความสุข และทำให้เขาคิดถึงรองเท้าวิเศษ แล้วรองเท้าวิเศษก็แวบมาหาเขาทันที พวกเขาทั้งสองก็ได้พูดคุยกันอย่างมีความสุขและสนุกสนาน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะเด็กๆ จบแล้วจ้า